เช้าค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาเฮ็ดเวียกกันก่อน สิพามาอาบน้ำฝนค่ะทุกคนเอ๋ย ฝนตกน้ำแบบว่าเต็มโอ่งเต็มท่า ก็เลยสิประหยัดน้ำประปาค่ะทุกคน พาทุกคนมาอาบน้ำฝน ทุกคนมาดูน้ำฝนสิ น้ำจากธรรมชาติอะ ใสใสพี่น้อง ใสกว่าน้ำประปาอีกนะพี่น้องเอ๋ย น้ำฝนเนี่ยคือน้ำที่บริสุทธิ์แล้วก็ใสมากๆค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ในการอาบน้ำก่อน มันคือเป็นเบ้อๆ ซะเนาะบาดนี้ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ในการอาบน้ำก่อนจ้ะทุกคน หนึ่งก็มีผ้าถุง ผ้าเช็ดตัว สบู่ ยาสระผม ขันอาบน้ำ เก้าอี้นั่งอาบ หาหม่องพาดพิงก่อนบัดนี้ <laughs> หม่องใดล่ะสิพาดพิงได้บัดนี้ เออ พาดไว้นี่ก่อนสักคราว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งน้ำฝนบัดนี้ ใสหายกว่าอันอิหยังก็โลด คือแบบมันใสมาก ใสกว่าน้ำประปาอีกนะทุกคนเด้อ แล้วมันก็เย็นมากด้วยค่ะ ดู มาดูด้านนี้ ไม่มีอะไรเลย ดูทุกคน ใสมาก คือแบบว่าเย็นมากด้วยนะ <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมงมั้งเนาะ 9 โมงแล้วทุกคน คือแบบท้องฟ้าอึมครึมมาก หนูแหม่มก็สิมาประหยัดน้ำประปา สิมาอาบน้ำฝนค่ะทุกคน นี่อุปกรณ์ของเราก็จะมีแชมพู อันนี้ใช้ของไอ้ยอดนิยมไปก่อนเนาะ แล้วก็จะมีสบู่ล้างหน้า สบู่ถูตัว สบู่ถูขา สามอย่างนะคะทุกคน แล้วก็จะมีหวี มีแปรงฟัน ยาสีฟัน อันนี้ใช้ดอกบัวคู่ค่ะ แล้วก็มีอันเนี้ย ไอ้โตขัดเท้านะ ขัดแบบส้นเท้าที่มันเป็นด้านๆ มันแตก มันลายเนาะ แล้วก็จะมีทรีทเมนต์นะคะทุกคน แล้วก็จะมีฝอยขัด ขัดขี้ไคลจั่งซี้นะ ฝอยขัดขี้ไคล น้ำสะอาดแฮง น้ำใสมาก ก็จะประมาณนี้เลย ตะกร้าสบู่สเบอร์ของเราอยู่ตรงนี้ อันนี้ใช้ได้ทั้งแบบขัดผ้าที่มันแบบว่าออกคราบยากนะ ขัดได้ถุงเท้ารองเท้า ขัดรองเท้านะคะทุกคน ขัดได้แล้วขัดเล็บ เล็บมือเล็บเท้าแบบเบาๆนะ อย่าขัดแฮง อันนี้คือแบบว่าใช้ดีนะคะทุกคน อเนกประสงค์เลยแหละ อันนี้จะเป็นแบบว่าขัดตัวนะคะ ขัดขี้ไคล ขัดด้านหลังที่เราแบบว่าเฮาเฮ็ดบ่ถึง เฮาก็จะเป็นแบบยาวๆแบบนี้เนาะ เฮ็ดเป็นยาวๆแบบนี้ก็พาดไป ใส่มือสองมือผสานกันนะ ขัด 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 อันนี้เป็นทรีทเมนต์บำรุงผมให้ผมนุ่มสลวยนะคะทุกคน ไม่แตกปลายแล้วก็ทำให้มันมีน้ำหนักนะคะทุกคน นี่ล่ะอุปกรณ์ในการอาบน้ำฝนกลางแจ้งของเราวันนี้ เราก็จะมาอาบน้ำกลางแจ้งค่ะทุกคน อาบอยู่ในไอ้หม่องครัวนี่ล่ะ อาบอยู่ในครัวนะคะทุกคน นี่ อุปกรณ์ของเราก็ประมาณนี้แหละ บ่ได้มีอิหยังมากมายหรอก สบู่ก็จะใช้เป็นสบู่ก้อนนะ สบู่เหลวมันแบบ มันล้างออกยาก <laughs> สบู่เหลวมันล้างออกยากอีหลีเดะ เวลาเราใช้สบู่เหลวมันล้างออกยาก เนี่ย อันนี้เป็นแบบว่าถูหน้า อันนี้ถูโต อันนี้ถูแขนถูขา ถูแบบสนองสนอง ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน นี่แหละ ทีนี้หนูแหม่มก็จะมาพาทุกคนมาอาบน้ำกัน ใครอยากอาบน้ำหนาว ต้องอาบน้ำฝนนะคะทุกคน แล้วก็สะอาดมาก ใสมากค่ะทุกคนดู มันใสมากๆ ใสแบบ คือแบบใสแล้วก็สะอาดจริงๆ เลย ไม่มีฝุ่นละอองเลยทุกคน แบบฝนเนาะ น้ำฝนแรกเราไม่ต้องเอานะ เราเอาฝนที่สองที่สามนะคะทุกคน ฝนแรกคือล้างเชื้อขี้ฝุ่น ขี้นก ขี้ไก่ อิหยังที่มันเกาะอยู่บนหลังคา ฝุ่นละอองต่างๆ พวกสารเคมีต่างๆ ให้ล้างออกไปก่อน เราก็มาเอาน้ำฝนน้ำที่สอง น้ำที่สาม ฝนตกครั้งที่สอง ครั้งที่สามจั่งซี้นะ เราจั่งค่อยมาเอา มันก็จะได้แบบนี้เลย ใสปิ๊งเลยค่ะทุกคน ไป สายแล้ว เดี๋ยวจะไปทำงานช้าเนาะทุกคน เดี๋ยวหนูแหม่มจะอาบน้ำก่อนเด้อ อาบน้ำเสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกันในคลิปถัดไป คลิปนี้จะพาทุกคนมาอาบน้ำฝนเย็นฉ่ำๆ กันจ้า บ๊ายบายนะคะทุกคน สู้ๆ ทำงานต่อไป วันนี้วันพฤหัสบดีสีแสด น้ำใสแฮงหนาวมาก <laughs> น้ำใสแฮงแล้วก็หนาวมาก มีแสงแดดรำไรด้วยนะ เริ่มมีแสงแดดรำไรแล้วค่ะทุกคน อาบน้ำก่อนเด้อ มา จะได้ตัวหอมๆ ออกไปขายของจะได้สบายตัว โอเค บ๊ายบาย